อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผม AD ได้อีกแล้วนะจ๊ะ โอเค ก็สำหรับวันนี้เราก็มาเล่นไอ้จ๊วตมันเหมือนเดิมนะผม เล่น carry มันก็ต้องจับไอ้จ๊วตดิวะ เจอตัวละครอย่างแวนเฮลซิงนะครับผมก็ต้องเอาไอ้จ๊วตมาแก้นะโอเคอัดคลิปเรียบร้อยนึกว่าจะพากฟรี จัดไปครับตอนนี้ผมก็จะเล่นเป็น rune Onslaught นะทุกคน Onslaught 8 เม็ดนะครับ แล้วก็ rate cri นะ rate cri ก็คืออัตราคีนั่นแหละนะครับ2อันนะ2เม็ด ส่วน rune สีม่วงก็จะเป็นสปิริต5นะครับ Assassinate 5นะ โอเค rune สีเขียวก็ Dragon Claw อยู่แล้วนะครับไม่มีใครใส่ sustain แน่นอนนะบอกเลย <laughs> จัดไปครับผมโอเคตอนนี้ก็ชนเลนกับแวนนะถือว่าเราได้เปรียบนะครับแต่ว่าเราเสียเปรียบตรง support นะ คือแบบ มันไม่เชิงเสียเปรียบดิ เฮียกูดูผิดตัวนี่หว่าเอาดิ ได้นะ ก็มาดิได้นะเฮ้ยได้นะแต่ว่าตัวโลกกูตายไปแล้ว ก็มาดิให้2เอาปะล่ะ เอาปะล่ะแค่นั้นแหละ โอเคเมื่อกี้ดู support ผิดไปหน่อยนะครับนึกว่าฝั่งตรงข้ามเป็นโตโร่ไอ้เหี้ยที่ไหนได้ฝั่งตัวเองโอเคชิบหายแล้วบันเทิงนะครับน้องๆ เฮ้ย มาดิ มันอยู่ในนี้นะ โอเคน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ไม่เสี่ยงนะ อันนี้ก็ประมาณ45ดาวเหมือนเดิมเฮียวนไปวนมาเกินน้อง เกินไปหรือเปล่า ก็พี่มันตึงจัดนะครับผม โอเค รอนะครับฝั่งนู้นน่าจะเวล4แล้วนะน่าจะอยู่เต็มพุ่มแน่เลยนะ เล่นมากไม่ได้นะครับเขาน่าจะอยู่ข้างบน4ตัวนะโอเคลิเลียไปล่างนะครับ สังเกต minimap เอานะทุกคนบางทีผมก็ไม่ได้ pan จอไปนะครับก็ดูใน minimap เอานะ เฮ้ย โอ้โหแล้วไม่รอกูเลยเพื่อนพิมพ์บอกไม่สักหน่อยนี่ จบละ
An ally has been defeated.
มึงรีบลัดกูทำไมวะมันจะถึงอยู่ละอุตส่าห์เล่น safe safe ไม่ออกนอกป้อมนะ แทนที่แบบ และป้อมมันเป็นป้อมเหลืองด้วยทุกคนเข้าใจปะ เนี่ยรอเข้าป้อมประมาณนี้แล้วค่อยเล่นก็ได้นะครับเอ้ยได้นะอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ โอเคเฮียแวนแตกไปดิน้อง เอาปะล่ะเอาหูย ถอยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปตีตัวเล็กก่อนนะโอเคเนี่ยถ้าเราได้เลือดประมาณนี้เราก็ไม่ต้องกลับบ้านนะครับไม่จำเป็นนะ เราแค่ยืน safe safe พออุ้ยเฮียเกือบโดนแล้วเกือบโดนบอฟ้าทูเลนแล้วครับน้อง โอเค จัดไปครับ ตัวเดียว ตัวเดียวแต่มันก็เป็นตัวเงินไงเข้าใจปะแล้วผมเป็นตัวแบบโจ๊กเกอร์ถามว่ามันโดนแวนกดไหมอ่ะอันนี้ยุ้ยร้ายกูอีก แต่ไม่เป็นไร คือมันตัวเดียวก็จริงเข้าใจปะโอเค รู้แต่มันจะถึง คือประเด็นคือมันจะถึงอยู่แล้วเข้าใจปะ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ดันมาเลยด้วยนะครับโอเคช่างมันนะผมไม่อยากเถียงอะไรเยอะ คิดซะว่าเป็นเวรเป็นกรรมตอนกูเล่นป่ากูแท็กเยอะเฮีย โอเคจัดไปเลยเฮ้ย เราเล่นได้ปะล่ะ นี่แปะเลยครับตามซีซีตอนแปะนะ ก็มาดิอุ้ยไม่โดน ไถ่ทับกันน้อง โอเค เราไม่ต้องไปรีบเล่นนะครับหาฟาร์มไว้ก่อนนะ พยายามแบบเก็บ wave creep ให้ได้เยอะๆนะครับคือเราเจอแวนนะครับเรากดดันแวนได้ก็จริงนะแต่ถ้าเราใช้ skill 2ไปเราก็โดนแวนกดเหมือนเดิมนะครับก็ต้องเล่นดีๆนะ แล้วเดี๋ยวเพื่อน เปี้ยวอุ้ยโดน1 เม็ดโอเค สวยได้ไปเลยโอ้โห โอเคลิเลียตายแวนตายโอเคเก็บไป3นะเสียตัวโล่มาตัวหนึ่งนะครับแต่น่าจะได้ป้อมบนนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมโอเคเฮ้ยแวนมันเก็บเอ้ยตัวโล่มันเก็บมา2เลยวะ เอาเรื่องจังวะ เอาดิ ก็จริงๆผมไอเรื่อง last hit ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่ามันดันเป็นแบบตัวเงินอะเข้าใจปะ มันเป็นตัวเงินแค่นั้นแหละนะครับ คือตัวเงินอะมันเป็นตัวที่ทำให้ carry เล่นได้ง่ายในช่วงต้นเกมนะ พวก wave เงิน wave ทองเนี่ยผมถึงบอกว่า เวลาเราเล่น carry อะมันเป็นเลนที่ค่อนข้างจะรวยที่สุดในเกมแล้วนะครับเลนนะหมายถึงเลนนะ คือถ้าเราเทียบตามเลนอะคือ carry รวยสุดแล้วนะและยิ่ง wave แรกด้วยนะครับ wave พวก4นาทีแรกอะมันจะทำให้เรารวยแล้วก็มี item ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ เรารับ wave เนี่ยก็จะดีมากนะครับสำหรับการเอ้ยเชี่ย โอ้ยเยอะเกินน้อง ตอนนี้เขาก็แบบว่า เล่นตัวไม่ค่อยแบบนี้เราเลยนะ ไม่ค่อยเกรงกลัวบารมีเราเลยอะครับคือเราจะกด skill 2ทีก็ตายหมดตี้อะแค่นั้นแหละน้อง ก็ต้องมาดูกันนะเราต้องหาจังหวะกด skill 2ดีๆนะครับสำหรับการเล่นไอจวดนะ คือผมจะกดก็ต่อเมื่อเจอนาคอสอะเจอหน้านาคอสยังไงก็ต้องกดนะครับ มันแรงนะนาคอสอะเอาจริงมันเหมือนไม่แรงนะครับแต่ซินเนเทียนี่เฉยๆนะครับไม่ต้องกดก็ได้นะแต่ว่ากดก็ดีเหมือนกันแหละ <laughs> กันพลาดน้องๆใครล้วงเราเราก็กดแค่นั้นแหละครับ แต่ตอนนี้เราก็จะเล่นง่ายหน่อยนะมันก็มีตัวฆ่าเราก็แค่แบบลิเลียนาตัวเดียวนะครับนอกจากเราจะ ยืนแหลมเองนะแล้วก็กด skill 2เล่นมั่วซั่วโดน ก็มาเดอุ้ยโอเคครับเสียโอบนะ ถอยทับก่อน เมียวอุ้ยก็มาดิ ก็มาดิ เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นครับน้องเฮ้ยเลนบนต้องไปทำ wave creep ปะ creep เข้าน่าจะเข้าบนนะครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ wave ดีกว่า ไม่ไปละไอ้เหี้ย มันก็ค่อนข้างลึกอยู่นะยังไม่ค่อยใกล้ป้อมเท่าไหร่ เฮ้ย skill 2มันสามารถกดวิ่งหนีก็ได้นะทุกคนไม่จำเป็นต้องกดแบบ ไปนี่เสมอไปนะไปไล่บวกอย่างเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเคลียร์เลนบนก่อนนะครับ กูไม่ไปเคลียร์ละไอ้เหี้ย คือเอาไอ้เหี้ยตัวโลไม่ไปว่ะ โอเคงั้นเราไปเองเลยนะครับ พยายามรับ wave เยอะๆนะ ตอนนี้ถามว่าโดนกดดันไหม ก็เสีย2ป้อมอะครับก็ถือว่า กดดันไม่กดดันมันไม่ค่อยได้วัดกันที่ score kill เท่าไหร่นะ มันวัดที่การเงินนะครับก็อาจจะไม่ได้จนไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะ โอเค เล่นโจ๊กนี่ถ้ามีตัวล้วงเรากด ulti รัวๆได้นะถ้าไม่มี creep นะครับ มาดิ ยิงแทงนี่แหละเฮีย ก็มาดิเฮ้ยเฮียโดนยก ถอยก่อนถอยก่อนไม่เห็นนาคอนนะ ถอยก่อนนะ นี่ลิเลียโอ้โห เอาเรื่องว่ะ นาคอสหายตัวไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นนาคอสโผล่นะ โอเคนี่นาคอสมาแล้วแปะได้นะผมแปะได้ สวยตาย มาดิ เฮียแล้วบันเทิง เฮ้ย ห้าวเกินไปเปล่า ห้าวเกินไปเปล่าอุ้ย ถ้ายิงไวนะตายแล้วนะครับบอกเลย โอเคเคลียร์เอาฟ้าออกมาให้เพื่อนก่อน จัดไปครับน้องก็ฟาร์มตัวเล็กไปเลยนะครับเล่น carry ไม่ต้องมาคิดเยอะนะครับน้อง คือเพื่อนไม่ว่าอยู่แล้วนะครับเราตัดตัวเล็กสักตัว2ตัวอะไรเงี้ยนะครับ บางทีผมเป็นคนที่เล่น carry ถ้าแบบป่าไม่มา gank เราบ่อยเนี่ยผมก็จะตัด wave ไปเลยนะแต่ว่าผมก็จะเหลือ buff ไว้ให้เขาแค่นั้นเองนะครับ ให้เล่นปิดได้นะ ถ้าไม่มีตัวมันอื่นตัวอื่นอยู่ด้วยนะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถอยเลย อันนี้ลัมเบอร์อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์ wave บนก่อนแล้วกันนะครับ เอาตังค์อะครับน้องๆโอเค เอาจะแปะ vanguard ซะหน่อยขี้เกียจยิงเลยนะแปะแม่งไปเลยนะ และเล่นกลางกูนัวกันแล้วนะครับ โอเค โอ้ทีมผมโดนกดอยู่นะเอาจริง เอาจริงเหรอน้อง สวย ลิเลียฟิกไม่โดน ulti ผมเฮ้ย เอาดิ มาเลยครับ ให้หมดนะนาคอสกล้าพุ่งเข้ามาหรือเปล่าแค่นั้นเอง โบ๊ะไปดิ โอเค wave หมดนะครับมาตีมังกรนะ ไปซี wave เสียเวลานะครับแล้วก็ทำร่างคนหนึ่งนะครับ คุ้มกว่านะ มันคือวิธีการเดินเกมของแบบ rank Glorious อะครับน้องๆก็ไม่มีอะไรมากครับแต่ไม่มีใครทำนะ <laughs> ก็คือจะรอแต่ wave creep เข้ากลางนะครับแต่ถ้าได้ป้อมก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ จัดไปแต่ไม่ได้ป้อมไงเนี่ยถ้าโอเมน ไปตีป้อมล่างแทนที่จะอยู่ตรงกลางก็น่าจะได้ป้อมล่างไปแล้วนะครับ โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้สื่อสารกับเพื่อนอะเราก็เพื่อนก็อาจจะไม่รู้อยู่แล้วนะ แต่จริงๆมันก็น่าจะรู้อะโดยที่เราไม่ต้องบอกไงเข้าใจไหม ไม่เป็นไรนะครับ เล่นชิวๆครับผมไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสน้องๆปล่อยกลางไปเลยนะครับ นาคอสอยู่ล่างด้วยนะ มาดิ บู เล่นโจ๊กนี่ เล่นไอ้โจ๊กครับเวลา ulti ไปแล้วแล้วยิงจรวดไปแล้วเนี่ยยิงตัวแทงได้ก็ยิงไปนะครับคือจริงๆโจ๊กมันเป็นตัวละครที่เน้น skill จรวดมากกว่านะ เราสามารถเก็บ stack ได้นะครับจรวดเนี่ย เวลาเรายิ่งยิงมันยิ่งลด cooldown เหมือนอารมณ์เหมือนลิโป้นะประมาณนั้นนะครับ มาดินี่ ulti รัวๆมาดิก็มาดิ ก็มาดิหุยเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอามาให้ตาย เอามาให้ตายสวยเฮี้ยเกือบแตก ผมน่าจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเพื่อนนาคอมันแวบไปแวบมาแล้วเราตายนะ มันก็ยังล้วงเราได้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวเล็กเพื่อนดีกว่า เฮ้ยเป็นดูทูพี่มาแล้วครับน้องชาย โคตรเวอร์นะเฮ้ยสวยจัดนะครับหูจะตายหมดทุกตัวนะ โอเคดักก่อนดักก่อน ไม่เอา ไม่โดนนะ มีตัวหรือเปล่าจ๊ะ อ้าวซินเนเทียตายอย่างนี้เอาดิ ให้โดนทุกเม็ดด้วย แปะหน้า จรวดไปเดี๋ยวหูจะตายฟิกตาม มาเลยเฮียโคตรคุ้ม เพราะพี่มันตึงเกินเนี่ยแหละน้องโอเค เป็นไง เวอร์เกินไปนะครับตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะเล่น safe จัดเลย เอาดิเพื่อน โอ้ยโอเมนไม่ตีบ้านเลยว่ะคนจริงว่ะน้อง เอาหรือเปล่าลัมเบอร์ นี่ถ้าเราเจอโตโร่เราจะลำบากกว่านี้นะแต่ดีที่ตอนนี้เราเจอลัมเบอร์นะครับ ผมมาต้นเกมผมมองผิดคิดว่าแบบฝั่งเราแม่งเล่น ลัมเบอร์แล้วฝั่งตรงข้ามเล่นโตโร่ กูมองผิดไปได้ยังไง ตัวมันเท่ากันนะเราเลยมองไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ โอเคก็ Stuart มันก็ยังแพ้มันยังแพ้ทางพวกตัวเลือดเยอะๆเหมือนเดิมนะครับ ตัวดืดเลือดเยอะๆอะไรเงี้ยนะ มันก็ยังไม่ค่อยไหวอ่ะ คือกว่ามันจะไหวมันก็อาจจะแบบทีมมันอาจจะเล่นได้ดีแล้วอ่ะสมมติฝั่งตรงข้ามกดทาร่ามาอย่างเงี้ยผมก็เล่นยากเลยนะเพราะทาร่ามันก็เก่งต้นเกมด้วยแล้วโจ๊กมันก็แบบว่า ต้องหา item ในช่วงต้นเกมอ่ะเพราะว่าปัจจุบันอ่ะไอ้จ๊วตเนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง late game นะ มันก็เลยอาจจะต้องหา item ใช้ item เยอะนิดนึงนะ ผมอาจจะพูดไอ้จ๊วตไอ้โจ๊กหน่อยนะครับผมก็ ชอบคำว่าจ๊วตแล้วก็ชอบคำว่าโจ๊กด้วยเหมือนกัน <laughs> ก็เลยเรียกมันทั้งสองอย่างเลยแล้วกันน้อง จัดไปครับ โอเคครับอันนี้ item เราค่อนข้างเยอะนะตัง 8,000 กว่านะครับ ถือว่ารวยนะ แต่เราก็ยังโดนกดดันอยู่ไม่รู้เพราะอะไร งงวะงง อุ้ยอุ้ยคือเราโดนกดดันในเรื่องของแบบเลนอะเราแบบสู้ wave lane เขาไม่ได้อะ ประมาณนั้นนะครับฝั่งตรงข้ามดูแบบดัน wave สวยกว่าเราเห็นไหม อุ้ยโอ้ฟิกยกเลยเหรอน้อง เข้ามาดิ เข้ามาดิ ยิงยิงยิงสวย ก็ได้หมดนะก็ไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วอะครับ <laughs> โอเค เราไม่ตายก็ดีแล้วนะครับ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น รอจังหวะเล่นนะ เล่นเล่นจวดเราไม่ต้องเล่นห้าวนะครับเอ้ยแปะไม่ได้โอเคตายนะอย่างนี้ ไม่หลอดสวย หายไปหนึ่ง เก็บไป2ตัวครับน้องๆเอาดิ ตอนนี้สกอร์เรามา5ตัวแล้วนะ17-9นะครับถือว่าไม่ได้ห่างกันไกลนะ ห่างกันแบบพอประมาณนะครับผม จัดไปครับจัดไป เนี่ย ผมเข้าใจแล้วทำไมฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเรามันต่างกันนะ ฝั่งเรามันโอเมนนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันนาคอสซินเนเทียนะ มันมีตัวดันเลนประมาณ2ตัวนะครับ แต่ของเรามีแค่ตัวเดียวก็คือโอเมนนะ เฮ้ย flicker โอ้ ไอ้เหี้ยอะไรของกูครับเนี่ย เฮ้ย กูแปะหน้า โอเค โอ้ flicker ติดกำแพงเนี่ย เดี๋ยวกูตัดออก ทุกคนจะได้ไม่เห็นนะครับ กูเขิน โอเคโอ้ย ตังผมหมื่นแล้วนะ เอาเรื่องนะครับผม เอาที่ เคยกลัวที่ไหนอะ ตอนนี้เราต้อง fight ให้ไหวอะแค่นั้นเอง fight ไหวอยู่แล้วนะครับ เพราะผมยืนดีเกิน ดูดิ สกอร์ 6-0 นะครับ ตอนนี้ ถือว่ายืน safe จัดเลยนะ ใน rank 40 กว่าดาวนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีตัวฆ่าเราแหละผมก็เลยขิงได้แค่นั้นเอง ถ้ามีตัวฆ่าผมผมอาจจะยับก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ น้องๆ เฮ้ย หุย นาคอมันขนาดมันแบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ แต่มันก็ยังผิวอยู่นะครับ เวอร์เกิน โอเคครับ ได้ Morning Star เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โคตรแรงนะครับ ตอนนี้บอกเลย ยิงธรรมดาได้แล้วนะ ตอนนี้ เฮ้ยใจเย็นดีครับ น้องๆ สวยลิเลียแตกไปหนึ่ง ลิเลียแตกไปเฉยนะครับ โดนอะไรอะโดน ulti ของทูเลนเหรอ เอาเรื่องจัดนะครับ เฮ้ยยกละ เอาดิ นาคอสกด2ก็มาดิ ยิงแม่งหมดอะยิงหมดไม่สนลูกใครแตกหนึ่ง แตกสองโอเค ไหลกูไหลแล้ว แตกสามโอ้โหอีหือแตกสี่ Quad kill ครับ เอาเรื่อง เมื่อกี้จะยิงแวนแม่งไปล็อกตัวเลือดน้อยนะครับ อันนี้คือข้อดีของโจ๊กเกอร์นะ ในปัจจุบันนี้ครับ เวลาแบบเรามี stack อ่ะ มันจะล็อกตัวเลือดที่น้อยต่ำสุดเสมอนะครับ และถ้าเรามีเฟนริวทูดาบแดงเนี่ย บอกเลยว่าเลือดเกินกี่เปอร์เซ็นต์มันก็ตายเลยนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ของมันอ่ะ30%ใช่ปะ ก็คือแบบแรงมากเลยนะครับ ในช่วงแบบท้ายเกมอะไรเงี้ย ถือว่าค่อนข้างดีนะครับไอเทม สวยอะไร เก็บมาอีกหนึ่งอะครับน้องๆ ตอนนี้ก็จัดไป 11 kill นะครับ ตาย0นะ มันไม่มีใครล้วงเราได้อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ยืนค่อนข้างจะดีอยู่นะ อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองรับชมแล้วก็ดูเอานะว่าผมยืนประมาณไหนนะครับ มันอาจจะแบบเสริมฝีมือหรือเล่นได้นะครับ เพราะว่าผมเล่นผมไม่ค่อยแหลมนะเวลาเล่น carry จุดง่ายๆของการเล่น carry คือการที่เราจะต้องสังเกตตัวละครที่มันแบบล้วงเราได้นะครับ เราควรหลบหลีกตัวไหนนะครับ ถ้าหลบหลีกในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าให้เราเดินอ้อมหรือไปแอบในพุ่มในป่าอะไรอย่างนี้นะครับ เราควรอาจจะเรื่องแอบในพุ่มในป่านี้ก็สำคัญนะ ถ้าเราเล่นตัว carry แล้วเราเจอตัวล้วงที่ค่อนข้างโหดนะครับ ถ้าเจออย่างอ้อยอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นโจก็จริงก็อาจจะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้เราเจอนาคอส เราก็พยายามให้นาคอสโผล่ใน map ก่อนนะครับ ให้เขาโผล่ใน fight นะ เวลาเขาโผล่เนี่ย คือเขาจะล้วงใครก่อนก็ได้ในทีมเราอะเราไม่ต้องสนใจนะครับ เราแค่ไม่ต้องโดนล้วงแล้วเราทำ damage ให้เพื่อนนะครับ จริงๆเราได้ยิงแบบ mage carry เขาอะไรเงี้ย แล้วก็ฆ่าป่าเขาตายก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ damage ไป100,000นะ ไอเทมก็ประมาณนี้เลยนะครับ score kill ก็ 11-0-6 นะครับผม ตังค์ 12,000 โคตรเวอร์นะครับผม โอเค อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับ ไปแล้วครับ คลิปหน้าจะเล่นตัวอะไรรอรับชมเลยครับผม